สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิสมัย ช้อยผาย ชั้นปีที่ 1 เลขที่ 46 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับ Body Weight หรือ Weight Training Exercise กันค่ะ Body Weight หรือ Weight Training Exercise นะคะ คือการออกกำลังกายโดยใช้น้ำหนักของตนเอง หรือการใช้น้ำหนักของตนเอง ร่วมกับแรงต้านภายนอกเพื่อให้เกิดแรงต้านค่ะ ซึ่งการ Body Weight นะคะ เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้กล้ามเนื้อของเรานะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อน เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อของเรา มีอาการอักเสบปวดหรือฟกช้ำได้ค่ะ โดยการออกกำลังกายแบบ Body Weight ที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย มีดังนี้